เอาละครับต่อเลยนะครับ มีท่านนักศึกษา มาบอกผมให้ทราบว่า มีพระส่วนมากจะเป็นพระภิกษุ บอกว่า ปัญหาธรรมะถามผมได้คำตอบ เร็วกว่าใช้คอมพิวเตอร์ซะอีกพอถามปั๊บได้คำตอบปุ๊บอันนี้เคยเคยได้ยินมาก่อนผมว่าได้คำตอบเร็วมันไม่ได้สำคัญ สำคัญว่าถูกหรือเปล่าคำตอบนั้น <laughs> ตอบได้เขาเร็วๆนั่นแหละส่วนมากจะไม่ถูกนะเพราะไม่ทันได้คิดอะไรถามยังไงมาก็ตอบไปทันที ไม่ตรองให้ดีซะก่อนแล้วตอบอย่างนี้ก็ได้มันถึงได้เร็ว เพราะฉะนั้นเร็วช้าไม่สำคัญและช้าช้าไปสักหน่อยมันจะเสียหายอะไรนักหนา มิหน้านะบางท่านไม่คิดจะเปิดหนังสือเลยนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ยอมเปิด ถามเอาถามเอาไม่ว่าจะอยู่ที่ตรงไหนที่ เวลาใดมันสะดวกดีมีผู้ให้ถาม <laughs> มีท่าน นักศึกษาท่านหนึ่งถามว่า พระปิ่นโทนภารทวาชะ ที่แสดงอภินิหารไปเอา บาตรไม้จันแดงลงมาจากยอดเสาอย่างนั้น หลังจากพระพุทธเจ้า ตรัสติเตียนแล้วทรงทำประการใดกับท่านบ้างหรือว่าท่านนะต้องได้รับโทษจากการนี้อะไรบ้าง ท่านไม่ได้รับโทษอะไรนอกไปจากการถูกตำหนิติเตียน เป็นแต่เป็นเหตุพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบท นะห้ามพระภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ภิกษุรูปใดแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ภิกษุรูปนั้นก็ต้องอาบัติ แต่อาบัติเล็กน้อยแค่ทุกกฎเท่านั้นเอง อย่าไปปนกับอวดอุตริมนุสธรรมนะอันนั้นอาบัติ ถึงขั้นปาราชิกเลยเทียวถ้าหากว่าไม่มีจริง แต่ถ้ามีจริงก็น้อยลงมาหน่อยคือปรับแค่ปาจิตตี อิทธิปาฏิหาริย์แสดงนะมันก็เป็นของจริง แต่ว่าปรับอาบัติน้อยกว่านั้นอีกคือแค่ทุกกฎ คือพระแสดงฤทธิ์ไม่ได้ ไม่ควรแสดง ลึกๆแล้วมันเป็นเหตุให้ คนเข้าใจศาสนาคลาดเคลื่อน หรือว่าไม่อาจจะเกิดความรู้ความเข้าใจในศาสนาที่ท่องแท้ได้ เพราะว่าไปชื่นชมไอ้สิ่งที่น่าพิศวงเกี่ยวกับฤทธิ์ไปซะหมด ไม่มีจิตคิดที่จะ ศึกษาธรรมวินัยให้เข้าใจแจ่มแจ้ง มีแต่จะเรื่องเสียหายแต่ปรากฏว่าเวลานี้สนับสนุนกันแต่พระ ที่แสดงฤทธิ์ จริงหรือเปล่าก็ยังไม่แน่เลย แต่ว่าเอาสนับสนุนกันซะจริง เพราะฉะนั้นจึงมีแต่เรื่อง ปลุกเสก หรือว่าสร้างวัตถุมงคลอะไรต่างๆพระเครื่องราง อย่างนั้นอย่างนี้บางทีไม่ได้เกี่ยวกับทางศาสนาเลย รูปพระพิฆเนศพระก็ไปเที่ยวไปปลุกไปเสก ให้คนเขาเช่า พิฆเนศอะไรมันเรื่องของทางฮินดูก็ตั้งนั้น <laughs> เลยไม่รู้จะเอายังไง กำลังกล่าวถึง ปุกุสะมลบท ทูลถวายพระคู่ผ้าเนื้อเกลี้ยงมีสีดังทองสิงคีแก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็กลับรับสั่ง ให้ไปถวายพระอานนท์ผืนหนึ่ง ถวายพระองค์ผืนหนึ่ง ท่านปุกุสะมลบุตร คราวนี้ก็ไปถวายแก่พระอานนท์สองผืนนั่นแหละให้พระอานนท์ ถวายอีกผืนหนึ่งต่อพระพุทธเจ้าเอง ครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์เมื่อ ปุกุสะมลบุตร หลีกไปได้ไม่นานอ้าวก็นำน้อมเอาผ้าทรง เนื้อเกลี้ยงทั้งคู่อันมี สีดังทองสิงคีนั้น ไปถวายแก่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคพอทรงผ้าคู่นั้นแล้วนะ พระกายก็ประรุ่งเรือง เป็นดุจ ก้อนถ่านที่ปราศจากเปลวฉะนั้น คือก้อนถ่าน ทีแรกที่เขาใช้มันก็ยังมีเปลวลุกอยู่ต่อมาเปลวมันสงบเหลือแต่ก้อนแดงๆเวลานี้พระกายของพระพุทธเจ้ารุ่งเรืองราวกับ เป็นก้อนถ่านอันนั้น ตั้งแต่ทรงผ้า พระอานนท์ก็กราบทูลความข้อนั้นกับพระผู้มีพระภาคว่า น่าอัศจรรย์จริงพระเจ้าค่ะน่าแปลกจริงพระเจ้าค่ะข้อที่ พระชวีวัน ของพระตถาคต บริสุทธิ์หมดจด ปกติเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้ไหม พระชวีวันของพระตถาคตก็บริสุทธิ์หมดจดอยู่แล้วแต่ว่าบัดนี้ พอ กายของพระองค์ ได้ทรงผ้า คู่เนื้อเกลี้ยงเป็นมีสีดุจทองสิงคลีแล้ว ก็ปรากฏราวกับว่าเป็น ก้อนถ่านที่ปราศจากเปลวไปฉะนั้นคือปกตินะครับพระกายของพระพุทธเจ้านะพระชวีวัน ก็ผุดผ่อง บริสุทธิ์อยู่แล้วแต่คราวนี้ยิ่งกว่านั้น พอทรงผ้าเนื้อเกลี้ยงนั้นเข้าไปเท่านั้น รุ่งเรืองราวกับเป็นราวกับก้อนถ่านที่ปราศจากเปลว คราวนี้ก็รับสั่งกับพระอานนท์ว่า ข้อนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ อานนท์ดูกระอานนท์กายของตถาคต ชวีวันของตถาคตย่อมเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์หมดจดในกาเสียยิ่งนักในการทั้งสอง ในการทั้งสองอะไร คือในราตรีการที่ตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และในราตรีการที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ พูดง่ายๆในเวลา ในตอนกลางคืนนะ ที่จะตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตอนนั้นแหละแหมพระกายบริสุทธิ์หมดจด รุ่งเรืองกว่าปกติมากมาย และอีกคราวหนึ่งก็ตอนจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนั่นแหละ เวลานี้เกิดรุ่งเรืองเกิด บริสุทธิ์หมดจดอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษยิ่งกว่าปกติ ก็แสดงว่ากำลังจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในการไม่นานนี้ ในอรรถกถาท่านบอกว่าด้วยกำลังของพระปีติโสมนัส คือในเวลาที่ จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงมองเห็นช่องทางว่าอันนี้เป็นหนทางตรัสรู้แน่นอน คือการเข้าจตุตถฌานในอานาปานและก็มาเจริญวิปัสสนา ในอารมณ์กรรมฐานคือปฏิจจสมุปบาท จะเป็นเหตุให้ตรัสรู้พระปีติโสมนัสก็เกิดเสียมากมาย เวลานั้นด้วยกำลังของปีติโสมนัสจึงเป็นเหตุให้กายของพระองค์เนี่ยผ่องใส หมดจด เสียยิ่งนักเกินจะเปรียบได้ เวลานี้ก็ ด้วยกำลังของพระปีติโสมนัสอีกเหมือนกัน ว่าไม่ช้าไม่นานนี้แล้วเราจะสงบระงับดับขันธ์ ต่อไปนี้ขันธ์จะไม่มีต่อไปอีกด้วยอำนาจปฏิสนธิ ซึ่งเป็นสิ่งสิ่งที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวชปรารถนากัน อย่างที่เขาบอกว่า ปฏิบัติทำไมต้องให้รู้ ก็ต้องมีคำตอบว่าปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ จะพ้นกันจริงๆก็เมื่อไหร่ นะก็ต่อเมื่อดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อสิ่งที่ปรารถนานั้นมาถึงก็แล้ว ไฉนจะไม่เกิดปีติโสมนัสเสียนักหนา เพราะฉะนั้นก็ดูดูดูจิตใจของเราว่ามันแสนที่จะตรงข้ามนะบางที ของท่านท่านบันเทิงยินดีปีติว่าต่อไปนี้ไม่มีขันธ์คือไม่มีการเกิดอีกแล้ว นะมันจะยุติกันเวลานี้แล้วแต่ของเราพอใครมาด่าว่า ตายไปขอแกจะได้ผุดได้เกิดซึ่งมันดีนะ จะได้ไม่มีขันธ์ไงแต่เราโกรธตรงข้าม ไม่เกิดคือไม่เคยเกิดปีติโสมนัสในการนี้เอาเลย <laughs> ก็ต้องอบรมกันต่อไปจนกว่าใจมันจะเชื่อง จิตใจเรายังเป็นเหมือนโคดุ ที่คอยแต่จะพลุ่งพล่านไปข้างนั้นข้างนี้ด้วยกำลังของกิเลส โคโคอะไรไม่ใช่โคดุโคที่ยังไม่เชื่องอ่ะต้องฝึกกันอีกนานเพื่อเอามาใช้งานนะครับ ของท่านเป็นท่านเป็นบุรุษอาชาในได้รับการฝึกดีแล้ว เชื่องเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งที่ตั้งความปรารถนาจับตั้งแต่ เริ่มบำเพ็ญบารมีนะมาถึงเข้าแล้วก็จะต้องเกิดปีติโสมนัสมากมาย กำลังของปีติโสมนัส ทำกายให้ผ่องใสได้ ผ่องใสเสียนักหนาจนกระทั่ง เหมือนกับว่ามีรัศมีออกจากกาย แต่ท่านพูดในตอนนี้ว่าเป็นเหมือนก้อนถ่านที่ปราศจากเปลว นี่แน่อานนท์วันนี้ในปัจฉิมยามแห่งราตรี เราจัก ตถาคตจักปรินิพพานในระหว่างต้นสาระคู่ที่ป่าสาระของพวกมัลลกษัตริย์ ในเมืองกุสินารา วันนี้เองไง นะไม่ได้รออีก ต่ออีกสักสองสามวันวันนี้เอง นะเวลาใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเวลาปัจฉิมยาม ถึงปัจฉิมยามเมื่อไรก็เป็นอนุวัตถาคตจะปรินิพพาน โดยที่ไหนได้ความว่าระหว่างต้นสาระคู่ ที่ป่าสาระเพราะฉะนั้นภาพเขียนเขียนผิดกันเยอะแยะปางปรินิพพานพระพุทธเจ้าประทับ อยู่ระหว่างต้นสาระปรากฏว่า มีต้นสาระขึ้นอยู่สองต้นในภาพพระพุทธเจ้าประทับระหว่าง สองต้นนี้ไม่ใช่อย่างนั้นที่ป่าสาระเลยนะ แต่ว่าอยู่ระหว่าง สถานที่ประทับปรินิพพานมันอยู่ระหว่างต้นสาระสองต้นก็เท่านั้นเองนะไม่ได้หมายความว่าในบริเวณนี้มีต้นสาระอยู่สองต้นสักหน่อย <laughs> เพราะมีคำว่า สาระวเนนะครับป่าสาระมีอยู่สองต้นใครก็จะเรียกว่าเป็นป่าแล้วแล้วกัน <laughs> และก็มีรายละเอียดนะมีคำว่าอุปวเนคือตรงส่วนที่คดโค้งของป่า ท่านบอกว่าตรงนั้นนะมีคดโค้งอยู่หน่อยเป็นที่ที่สงัดผู้คนไม่พลุกพล่านไม่พลุกพล่าน นี่แน่อานนท์มาเถอะพวกเราจะไปที่เมืองที่แม่น้ำกะกุทากัน เมื่อตะกี้พระอานนท์ก็ทรงแนะนำพระพุทธเจ้า ว่าให้ รอดื่มน้ำจากแม่น้ำกะกุทานาที เวลานี้จะไปที่นั่นแหละ เอวังพันเตพระเจ้าค่ะ ท่านพระอานนท์ทูลตอบสนองพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จดำเนินไปสู่แม่น้ำกกุธานาที ทรงหยั่งลงสู่แม่น้ำกกุธานาทีทรงสงน้ำ ทรงดื่มแล้วก็ทรงเสด็จลุกขึ้นจากแม่น้ำได้เสด็จเข้าไปยังป่า อัมพวัน พอเข้าไปแล้วก็รับสั่งกับท่านจุนทกะซึ่งเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่ตามเสด็จ ว่า แน่จุนทกะเธอจงปูผ้าสังฆาติทบเป็นสี่ชั้นให้แก่เรา เวลานี้ไม่ได้รับสั่งเรียกพระอานนท์และแนะให้ทำอย่างนั้นกับพระจุนทะ ท่านบอกว่าพระอานนท์กำลังทำกิจอื่นที่จะสร้างความสะดวกแก่พระพุทธเจ้าคือจัดการปู อะไรนะตั้งเตียงและตั้งเอาไว้ระหว่างต้นสาละคู่ ตถาคตเหนื่อยล้านักเดวในตถาคตจะขอนอนละ พระมหาจุนทะ ก็ทูลรับสนองพระผู้มีพระภาคว่าเอวังพันเตครั้นแล้วก็ท่านก็ปูผ้าสังกาติทบเป็นสี่ชั้นปู ให้แก่พระผู้มีพระภาคครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงสำเร็จการนอนแบบสีหไสยาสน์ โดยข้างขวาคือตะแคงขวา เหลื่อมพระบาทกันมีสติพระสติสัมปชัญญะกระทำไว้ในใจว่าจะลุกขึ้น และ พระมหาจุนทกะก็นั่งอยู่เบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาคณที่นั้นนั่นแหละ คือคอยที่จะ ดูแลอุปถากบำรุงพระพุทธเจ้า ในที่นี้ พระอรรถกถาจารย์ท่านพูดถึงการนอน เสยยาการนอนว่ามันมีสี่อย่าง หนึ่งเปตะเสยยา การนอนอย่างเปรต สองกามโภคีเสยยาการนอนอย่าง ผู้บริโภคกาม แล้วก็สามก็สีหเสยยา การนอนอย่างราชสีห์ แล้วก็ข้อสี่ก็คือการนอน ตถาคตเสยยากา การนอน อย่างของพระตถาคตเจ้าทั้งหลาย อันนี้เป็นพิเศษ ท่านบอกว่า ชื่อว่าเปตะไสยาก็คือนอนหงาย เพราะฉะนั้นใครชอบนอนหงายก็ขอให้ทราบว่านอนอย่างเปรต เปรตนั่นนะอัตภาพอาดูลเป็นปุ่มเป็นตมบางทีก็เป็นแผลเรื้อรังที่นั่นที่นี่ ร่างกายก็เรียกว่าย่อยยับไปหมดทั่วทุกส่วน จะนอนท่าไหนก็ลำบากทั้งนั้น แต่ว่าในบรรดาท่าทั้งหลายท่าที่พอจะบรรเทาทุกข์เกิดทุกข์ ได้น้อยกว่าท่าอื่นก็คือนอนหงาย ตะแคงลำบาก สร้างความเจ็บปวด ไม่ว่าซ้ายไม่ว่าขวา ถ้านอนหงายก็ยังชั่วกายราบไป เป็นส่วนมากนะครับร่างกายไม่ค่อยมีอวัยวะบดบีบกันสักเท่าไหร่ ตอนนอนหงาย ก็ยังชั่วไปหน่อยหนึ่งนะเพราะฉะนั้นพวกเปรตจึงนอนหงายนิยมนอนหงาย ทีนี้ถ้าหากโน กามโภคีไสยาก็คือนอนตะแคงซ้าย ทำไมพวกกามโภคีไสยาจึงนอนตะแคงซ้าย ท่านก็ไม่ได้พูดถึงเหตุถึงผลไว้ เอาก็จริงๆก็คือว่า สำหรับคนบริโภคกามยังมีการนอนตะแคงซ้ายไม่ใช่ว่าเขาเอาแต่ตะแคงซ้ายอย่างเดียว มันก็ปวดเมื่อยตายสิ ในยังไงก็ต้องกลับมาพลิก นอนหงายรู้ว่าตะแคงขวา บ้างเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดแต่ว่า นอนตะแคงซ้ายนั่นแหละเป็นประจำ ทีนี้ นอนตะแคงข้างขวาแม้มีได้แต่ว่าไม่ได้เป็นประจำอย่างนั้น ผู้ที่นอนตะแคงขวาเป็นประจำคือราชสีห์ ราชสีห์นะนะเวลาทรุดตัวลงนอนเนี่ยนะครับจะนอนตะแคงขวา สีข้างข้างขวาจะทาบไปกับพื้นดิน อุตส่าห์อธิบายอย่างละเอียดนะแล้วก็เอา เท้าหลังนะครับก็ซ่อหางซ่อนไว้ระหว่างขาหลัง เท้าหน้าก็เหยียดออกไปและก็ทาบกันให้เหลื่อมกันอย่าให้ ไอ้ที่ต่อที่เป็นปมนะไม่ได้เจอกัน แล้วก็เอาคางหนุนไอ้เท้าหน้าไว้ ราชสีห์นอนแล้วก็มีแต่ความสำคัญว่าจะลุกขึ้นตอนนั้นตอนนี้ พอถึงเวลา จะลุกขึ้นออกไปหากินถ้าผิดเวลา ราชสีห์จะลงโทษตัวเองด้วยการอดอาหารในวันนั้นไม่ออกหากิน หรือว่ากิริยาอิริยาบถทั้งหลายผิดเพี้ยนไป ปรากฏว่าศีรษะไม่ได้มาหนุนอยู่ตรงขาหน้าอย่างนี้ไพล่ไปทาบกับดินอย่างนี้ ก็เสียใจว่าไม่คนอย่างเราไม่น่าจะมาเที่ยวนอนไม่สำรวมอย่างนี้ วันนั้นก็ลงโทษแบบเดียวกันนะคือว่าไม่ออกหากิน แต่ว่าพอตื่นขึ้นมาแล้วปรากฏว่าครบถ้วนบริบูรณ์ตามที่ปรารถนาทุกอย่างก็จะบรรลือสีหนาท คำว่าสีหนาทมันแปลว่าเสียงคำรามของราชสีห์อยู่แล้ว บรรลือสีหนาทสามครั้ง แล้วค่อยออกหากิน สัตว์ทั้งหลายบางพวกได้ยินเสียงราชสีห์อยู่ตามปกติอยู่ดีๆก็ไม่ไปไหนกลัวซะจนไม่อาจจะ ก้าวขาออกไปไหนได้บางทีก็ถึงกับหลังมูดคูดออกมาด้วยอำนาจความกลัวพูดง่ายๆว่าพร้อมที่จะตกเป็นเหยื่อเป็นปักษาของราชสีห์ ได้โดยง่ายนั่นเองนะครับนี่คือ สีหไสยา ถ้าตถาคตไสยาเนี่ยคือไม่หยั่งลงสู่ภวังค์ ได้แต่เข้าฌานปกติพระตถาคต เมื่อจะประทับถึงเวลาประทับนอนไม่ได้หลับนะครับจะเข้าฌาน นะจตุตฌานในเวลามัชฌิมยามตลอดสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นพระองค์เมื่อทรงลุกขึ้นมาจะกระปรี้กระเปร่า องอาจในการแสดงธรรมไปได้ตลอดทั้งวันเลย เพราะฌานเนี่ยทำให้ ร่างกายชุ่มชื่นพิเศษกว่าจิตปกติธรรมดา อย่างนี้เรียกว่าตถาคตไสยา แต่เวลานี้นอนอย่างราชสีห์ เพราะว่า ไม่ประสงค์การนอนอย่างตถาคตเกี่ยวกับว่าต่อไปนี้ไม่แสดงธรรมแล้วไม่รู้จะแข็งแรงอะไรกันไปทำไม ก็ใช้เท้าเหลื่อมเท้า คือหมายความไม่ให้เท้ามันเหยียดตรงกันเป๊ะนะเข่าตรงต่อเข่าตาตุ่มตรงตาตากลุ่ม อย่างนั้นมันเป็นเหตุให้เกิด นอนได้ไม่นานเพราะจะเกิดทุกขเวทนาเร็วเกินไป ก็เหลื่อมกันซะหน่อยเท้าเหลื่อมกันซะหน่อยนึง แล้วนอนอย่างมีสติมีสัมปชัญญะ หมายใจเอาไว้ว่าจะลุกขึ้นเวลานั้นเวลานี้ นะที่ท่านเรียกว่า อุฏฐานสัญญา แปลว่าหมายใจเอาไว้ว่าจะลุกขึ้นนั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่นอนเลื่อยเปื่อย ไม่เหมือนอย่างเราพอล้มตัวลงนอนมันจะตื่นเวลาไหนก็ช่างมัน <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีอุฏฐานสัญญาอะไรเอาเสียเลยนะ <laughs> ต้องมีความหมายใจเอาไว้ว่าลุกขึ้น อย่าเข้าใจว่าจะอย่าไปสำคัญอย่างนี้ว่าต้องมีกิจให้ทำเราจึงจะลุกขึ้นถ้าไม่มีอะไรทำก็ขอนอนเรื่อยไป สิบโมงเช้าก็แล้วก็ยังไม่ตื่น <laughs> ใกล้จะเที่ยงโน่นน่ะนะหิวจัดขึ้นมานั่นน่ะจึงตื่นไม่ใช่อย่างนั้น ตอนนี้ก็เป็นคาถาเท่านั้นก็เอาความทั้งหมดมาสรุปเป็นคาถาไม่จำเป็นต้องแปลท่านทั้งหลายฟัง ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกพระอานนท์มา รับสั่งกับพระอานนท์อย่างนี้ว่านี่แน่อานนท์ นายจุนทะกมาลาบุตรอาจจะเกิดความคิด เกิดวิปฏิสารความร้อนใจขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ว่า คือพูดกับตัวเองนายจุนทะอาจจะร้อนใจแล้วก็พูดเปรบ รำพึงตัวตัวเองอย่างนี้ก็ได้ว่า นี่แน่นายจุนทะเอ๋ยตัวเธอนะ ไม่ได้ลาภซะแล้วไม่ได้ดีซะแล้ว เพราะว่าพระตถาคต เสวยบิณฑบาตครั้งสุดท้ายที่เธอถวายแล้วก็ ปรินิพพาน พูดง่ายๆว่าตายเพราะ ฉันภัตตาหารที่ตัวเธอถวายนะ ในทำนองนั้น เพราะฉะนั้นนะอานนท์เธอจงไปบรรเทาความเดือดร้อนใจของนายจุนทะกัมมาลบุตรเสีย ว่าอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านจุนทะ เป็นลาภของท่านเป็นการได้ดีของท่าน ที่พระตถาคต เสวยบิณฑบาตครั้งสุดท้ายที่ท่านถวายแล้วก็ได้ปรินิพพาน อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียหายนะได้บิณฑบาตครั้งสุดท้ายและได้ปรินิพพานนะกลายเป็นลาภเป็นการได้ดี อย่าไปคิดว่าไม่ใช่ลาภไม่ใช่เป็นการได้ ดีนะ ท่านจุนทะ อาตมาภาพได้สดับมาเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ว่า บิณฑบาตสองครั้งสองคราวเหล่านี้นะ มีผล เท่าเทียมกันมีวิบากเท่าเทียมกันยอดเยี่ยมมีผล มีอานิสงส์มากกว่าบิณฑบาตอื่นเสียยิ่งนัก บิณฑบาตสองคราวอะไรบ้าง คือบิณฑบาตที่พระตถาคตบริโภคแล้วได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และบิณฑบาตที่พระตถาคตเสวยแล้วก็ได้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ มีผล เท่าเทียมกันมีวิบากเท่าเทียมกัน มีผล ยอดเยี่ยมกว่ามีวิบากมีอานิสงส์ยอดเยี่ยมกว่าบิณฑบาตทั้งหลายอื่นๆนะ อย่างคนทั้งหลายได้ถวายบิณฑบาตแก่พระผู้มีพระภาคก็ในคราวที่เสด็จ เที่ยวไปข้างนั้นข้างนี้เพื่อบิณฑบาตนั่นแหละตามละแวกบ้านทั้งหลาย คนทั้งหลายที่พบเห็นเกิดศรัทธาก็น้อมนำ เอาภัตตาหารทั้งหลายมา ถวาย อันนั้นก็เป็นอานิสงส์มีผลมีอานิสงส์แก่บุคคลเหล่านั้นมากมายแต่เทียบกับบิณฑบาตสองคราวนี้แล้วสู้ไม่ได้ บิณฑบาตสองคราวนี้ยอดเยี่ยมนัก คราวแรกเป็นเหตุให้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคราวที่สองเป็นเหตุให้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ คราวแรกนะคืออะไร ก็คือบิณฑบาตที่นางสุชาดา นำมาถวายนั่นก็คือข้าวมธุปายาสที่ปรุงพิเศษ ข้าวปายาสที่ปรุงพิเศษ รสดีซะยิ่งนักจึงเรียกว่าข้าวมธุปายาส มธุมันแปลว่าน้ำผึ้งก็ได้ บางท่านก็รีบแปลไปหน่อยว่าข้าวที่หุงในน้ำผึ้ง แล้วมันจะแปลกอะไรนักหนา <laughs> บางทีกินไม่ลงเอาแต่หวาน <laughs> ปรุงด้วยรสต่างๆที่นับกันว่ายอดเยี่ยมในสมัยนั้นและยอดรสที่ออกมานั้นนะครับแหมก็ปรากฏว่ายอดเยี่ยมซะเหลือเกิน จึงเรียกว่ามัทุปายาตมัทุมีความหมายว่าอร่อยก็ได้ เป็นอย่างนี้ นางสุชาดานะบนเอาไว้ ไอ้เรื่องบนเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะ แกเพิ่งแต่งงานก็อธิษฐานใน ตั้งจิตปรารถนาเอาไว้ว่าถ้าได้ลูกชาย ลูกคนแรกหัวปีถ้าเป็นลูกชายแล้วก็จะ เซ่นสรวงบูชาเทวดา ที่อยู่ในป่า นะในที่ของแกนั่นแหละ พูดง่ายๆว่าติดสินบนเทวดา คราวนี้เกิดได้ลูกชายก็จริงๆนะครับ ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราใส่ใจ มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนั่นก็คือว่า ข้อหนึ่ง ไอ้เรื่องบนบานศาลกล่าวมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ข้อสองไอ้ความนิยมลูกชายมันมีมาแต่ไหนแต่ไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาเป็นอย่างนี้มาแล้วนะครับท่านที่เป็นหญิงอย่าได้น้อยอกน้อยใจเลยนะ ว่าพ่อแม่เรารักลูกชายปรารถนา ลูกชายมากกว่าเลยพอท่านได้มาจริงๆท่านรักเสมอเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าความนิยม นิยมลูกที่เป็น เพศชายมากกว่าก็เท่านั้น พอเกิดได้ลูกชายก็จริงๆคราวนี้ก็จะต้องแก้บน เวลานั้นพระโพธิสัตว์ กำลังประทับ บำเพ็ญ พรตอยู่ ทรงเล็งเห็นว่าการทรมานร่างกายลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอดอาหารไม่ใช่หนทางตรัสรู้ ต้องเสวยอาหารตามเดิมร่างกายกระปรี้กระเปร่าแล้ว ก็ค่อยหาหนทางกันใหม่ กำลังต้องการอาหารอยู่พอดีนางสุชาดาก็เข้า ยกเอาถาดอาหารเข้าไปสำคัญว่าเป็นลุกขเทวดาก็ดีใจก็น้อมเข้าไปถวาย พระตถาคตได้อาศัยอาหารของนางสุชาดาเกิดกำลังวังชาขึ้นมา จึงได้ตรัสรู้ในการต่อมา เพราะฉะนั้น ก็เป็นอันว่าอาหารของนางสุชาดาบิณฑบาตคราวแรกนี้ สำคัญยิ่งนักช่วยพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คนที่กำลังหิวอยู่ถูกเวททุกขเวทนาคือความหิวครอบงำอยู่ไม่อาจจะเจริญธรรมได้โดยสะดวกเพราะความหิวนั้นมันรบกวน ไม่อาจจะทำสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นมา สอดส่องพิจารณาเห็นความจริงของสัจธรรมทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นต้องกำจัดความหิวด้วยอาหารเสียก่อน พอดีได้อาหารของนางสุชาดาก็เหมาะเจาะเลย นะหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้ตรัสรู้ โดยเหตุนี้บิณฑบาตนี้จึงนับว่ายอดเยี่ยมกว่าบิณฑบาตอื่นๆอีกคราวของนายจุนทะกมารบุตร ก็เป็นเหตุให้ได้ ปรินิพพานเหมือนกันครั้งแรกก็ปรินิพพานนะแต่กิเลสปรินิพพานดับกิเลส